กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับ Dino World วันนี้เราก็จะมารีวิว King Crimson นะ King Crimson Rework นะเป็นการ Rework ของ King Crimson ใหม่หมดเลยนะ skill เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะไม่เหมือนเมื่อก่อนที่มันอ่อนๆนะฮะแบบสู้ใครไม่ค่อยได้เลยนะครับนะก็ วันนี้ก็จะมารีวิวกันนะครับ โอเคการรีวิวแรกนะครับก็จะเป็น passive นะครับ passive นะครับเวลาเราใช้ Time Eraser นะครับบางทีเราก็จะเห็นอนาคตของคนที่เดินไปด้วยนะครับ คือ คนนั้นก็จะขยับด้วย บั๊กหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นะมันเดี๋ยว ปรับ โอ้ว่าอยู่ทำไมแหลกๆโอเคนะ ก็เป็นหวัดขออภัยด้วยนะครับ ก็ นะฮะส่วน skill แรกก็จะเป็น เราเรามาตีปกติก่อนอย่าเพิ่งโชว์ skill ตีปกติก็จะเป็นการตีสับไปสับมานะครับ damage ถือว่าแรงกว่าเลยแหละ เกือบเท่า Over Heaven นะครับ เนี่ยตีไปตีมาแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ skill E นะครับ skill E ก็จะเป็นการต่อย two punch นะครับ ต่อยสองรอบ damage เดียวห้าสิบ critical น่าจะร้อยหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้นะฮะอาจจะไม่ critical แหละเพราะว่า skill มันไม่เคย critical น่าจะใช่แล้วผมไม่ค่อยรู้พวก skill มากนะครับ กดตัว R ก็จะเป็น chop ตี chop แล้วศัตรูก็จะล้ม แบบสับนะครับ เนี่ยแล้วก็จะติด เอ่อ เลือดลดรัวๆด้วยนะครับ คล้ายๆพิษเนาะนะครับก็ส่วนตัว T ก็จะเป็น E E p อะไรสักอย่างนี่แหละ E เนี่ยแบบเนี่ย E p t o n E p t o p อะไรไม่รู้อ่ะผมอ่านไม่ออก <laughs> นะครับก็ประมาณนี้เลยนะก็จะเป็นการหลบชั่วเสี้ยววินะครับ รู้รู้เวลาแบบ นั่นแหละฮะ ก็เนี่ยรู้เวลาแบบคือรู้อนาคตชั่วเสี้ยววินะครับนะ ส่วนตัว Y ก็จะเป็น grab แล้วศัตรูก็จะเป็นแบบนี้ ใช้คู่กับ time eraser time eraser กดตัว F เปลี่ยนใหม่หมดเลย โอเคแล้วเรามีมี infinity หรือว่าไม่มีวันหมดนะครับหรือว่าไม่จำกัดนั่นเอง เรากด combo skill ได้ถ้าเกิดเรากด skill ตอนที่มัน time eraser เนี่ย time eraser ของเราก็จะหายไปนะครับเหมือนพุ่งมาตีอะไรประมาณนี้แบบเหมือนคล้ายๆแบบ ว่ามาจากไหนก็ไม่รู้มาตีเรานะครับประมาณนั้นแหละผมเอาใหม่ชึบเราลองแล้วผมลองกดตัว Y ชึบเนี่ยมันก็จะเป็นเงี้ย เลือดเราก็จะเป็นเหมือนเดิมแล้วก็ time eraser ก็จะหายไปนะครับ โอเคนะครับ ก็ ส่วน pose ท่า pose ของเจ้า King Crimson ก็จะเป็น แบบนี้ ธีมก็เท่ากับธีมมันก็เหมือนกันเลยนะครับ ก็ ส่วนตัว Y ก็จะเป็น เอ้ยส่วนตัว H ก็จะเป็นแบบนี้ คล้ายๆตอนที่ไม่เขาต่อยที่เดียบโลต่อย จูริโนโจบาระนะครับ ใช้คู่กับ Time Eraser ได้ พอกดใช้ปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้ warp มาต่อยอะไรง่ายๆอะซึ่ง damage ทำดีมากเลย damage สิบห้านะครับ ที่เข้าก็ยี่สิบสองนะ คือ ทำ damage แบบพวก Stand อื่นนี่ดีมากๆเลย King Crimson นะ โอเค ก็ต่อไปก็จะเป็น skill V skill X บล็อกก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้บล็อกบล็อกแล้วก็บล็อกปกติ ตัว Z ก็จะเป็นการพุ่ง ตัว V จะเป็นการ warp time skip ตัว B นะครับ ตัว B เป็นสารเลือดใส ทำให้ตาเรามองไม่ค่อยเห็นนะ มองไม่เห็นนะฮะ นั่นแหละ นะครับ แต่เราจะมาลองใช้กับ Time Eraser แล้ว combo skill ใส่ ชึบปึ๊บชึบ combo skill ใส่ อ้าว fail อีกแล้ว โอ้ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวขอลองใหม่อีกรอบนะฮะ ก็รอ skill มัน cooldown นะครับ โอเคไหม สารเลือดใส่ชึบ จับปึ๊บชึบ บางทีมันก็จะ bug ด้วยนะครับ King Crimson มัน bug ง่ายแล้วมัน rework แล้วมัน bug อะนะครับนะก็ ส่วน ส่วนการพูดก็ปกตินะฮะ เปลี่ยนใหม่อยู่นะฮะ เปลี่ยนคือเพิ่มคำนั่นแหละครับไม่ได้เปลี่ยนใหม่ ส่วน stat ก็จะเป็น เอ เอ ดี นะครับ เหมือนกับ อภิศาเดนะครับนะ แต่ว่าไอ้ตรงตัว ability ของมันจะเป็น C นะครับ ในอภิศาเดในนี้ก็ปรับให้มันโหดขึ้นนิดนึงนะ อืม แต่มันจะกากเกิน แต่มันจะอ่อนนะครับ โอเคนะ ก็ วิธีการได้ก็ใช้ลูกธนูธรรมดานี่นะครับ หาได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ drop มันก็จะสุ่ม The World มาด้วยนะ บางทีก็ได้ The World อย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็ ขอให้โชคดีนะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว ขอให้สนุกกับการหา